ผู้สาวมาซื้อบักแตง
สะอ่อนแน่เนาะเออ
<laughs> ซื้อยังจ้า ซื้อแตงบ่จ้า จักบาทนะจ้า
สามสิบบาท
สามสิบบาทดิจ้า อืมซื้อบักแตงไปกินยังกำยังจ้า
แต่ลูกชิ้น
เบาคอยแน่
ลูกชิ้น
จักอายติจ้า เบิ่งซื้อยังต่อผู้สาวไปซื้อยังต่อ ซื้อยังต่อเนาะผู้สาวนี่ ผู้สาวซื้อเต้าหู้ ซื้อเต้าหู้ซื้อเต้าบำรุงเต้าจ้า <laughs> จักบาทนะจ้า
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทเอารถไปจ้าเอารถไปดูดนะจ้า <laughs> พาผู้สาวมาซื้อแนวกินไปซื้อยังต่อเนาะบัดนี้นะ
พอแล้ว
พอแล้ว <laughs> เอาคอหมูย่างต่อบัดนี้ผู้สาวกินคอหมูย่าง ยำคอหมูย่างว่าซั่นว่านะโอ้ยหอมห่วยๆเป็นตาแซ่บแท้วะ สั่งแล้วติจ้ะ
สั่งแล้ว
สั่งจากบาทจ้ะ
ยังไม่ได้ชั่งเลยของเราน่ะ
นั่นเด้ขึ้นสั่งนำติจ้ะ
ไม่ใช่
ขึ้นตาสั่งนำติจ้ะลินผู้ได้นะ โอ้ซื้อลินนะซื้อลินนะ
อืมคนได้สั่งไหม
หืม
คนได้สั่งไหมอ่ะ
สั่งอยู่จ้ะ รอกินยำคอหมูย่างพี่น้องอู้เลี้ยงอู้หุยเป็นตาแซ่บนะคุณนะ อืม
ของเรายังไม่ได้เลย
สุดยอดนะ
บอกเลยยัง
ฮะ ยางลินพี่น้องยางลินมื้อนี้กินข้าวกับยางลินกับยำคอหมูย่าง กำลังซอย ได้เงิน สองร้อยสามสิบครับ ยำคอหมูย่างและลิน โอ้อยากกินไส้เด้เราบ่ซื้อไส้ค่อยกินนะเว้ย ได้ละติจ้า
ไปแล้วค่ะ
ซื้อขนมเบื้องต่อ
เอา
ขนมเบื้องกี่ชิ้นคะ
ชิ้นละหกเหรอ
ชิ้นละหก
หกห้าหกสาม
หกห้าสามสิบเอาสามสิบบาท
เอาสามสิบ
<laughs>
เอาข้าวเดียวค่ะ
ซื้อของหวานบำรุงความหวานพี่น้อง ซื้อขนมเบื้อง <laughs> กินแต่หวานๆแล้วอ้วนออกอ้วนออก <laughs> ขนมเบื้องครับบำรุงความหวานด้วยขนมเบื้องชิ้นละหกบาทครับผม เอาแต่ไส้หวานมาซานไส้เค็มกับบ่เอา
ไส้หวานได้อยู่ไส้เค็มได้อยู่
<laughs> พระวันพระซื้อดอกไม้เนี่ย นี่ไปซื้อดอกไม้ <laughs> ซื้อดอกไม้ซื้อดอกไม้ไปบูชาพระในวันพระนะเดี๋ยวซื้อดอกไม้เนี่ย
ไม่เอา
ซื้อดอก
ไม่ได้บูชาตัวทำไม
<laughs> ซื้อดอกไม้ไปบูชาพระเนี่ย
ไม่ไม่
<laughs> นี่มาเอาอาหารลูกพี่น้องอาหารลูกชีสบอล ชีสบอล ชุดละสี่สิบจ่ายตังครับจ่ายตัง <laughs> มาด้วยกันค่ะ <laughs> ว้าดเดี๋ยวส่องไม้ส่องมือจนวันนิ้วเขี้ยวเบิดจนวันนิ้วกิ้วเบิดไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ท่านได้เพื่อนได้มาตลาดพี่น้องเอ๋ย ซื้อคักซื้อแน่